ตอนนี้ครับอยู่ที่ Blue Canyon Country Club นะครับภูเก็ตนะครับต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รายการของเรามานอกสถานที่และมาหนึ่งในสนามที่เป็นประวัติศาสตร์ของวงการกอล์ฟไทยอีกหนึ่งสนามครับกับคุณศรีทัศน์พรองฤทธิ์นะครับ General Manager คนล่าสุดของที่นี่นะครับสวัสดีครับพี่ทัศน์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ต้องบอกว่า Blue Canyon ความเป็นตำนานของเขาผมว่านักกอล์ฟในประเทศไทยส่วนใหญ่แล้วอ่ะ
อืม
รู้จักกันอยู่แล้วแต่น้อยคนมากที่จะมาเคยได้มาทดลองตีแม้กระทั่งเราพูดถึงย้อนไปสามสิบปีที่แล้วหรือปัจจุบันนี้จริงแล้วความแตกต่างของที่นี่ครับเราจะพูดถึงในช่วงต่อไปแต่ว่าอันดับแรกเลยครับพี่ทัศน์ต้องถามว่า
ใช่ อือฮึ
Blue Canyon Country Club ภูเก็ตณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีกี่คอร์สและความเป็นมาของมันเป็นยังไงบ้าง
ของเราเองอ่ะมีทั้งหมด สามสิบหก หลุมนะคะ สนามแรกก็คือสนามแคนยอนเนาะสนามที่สองก็คือสนามเลค
ครับ ครับ
แคนยอนสร้างก่อนนะคะในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด
อืม
ซึ่งถึงตอนนี้ก็ สามสิบหก ปีแล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็อีก แปด ปีต่อมาก็มีการสร้าง Lake Course ขึ้นมาอีกสนามหนึ่งนะคะเป็นสนามที่สอง
ครับ อืม
ทั้งสองสนามเนี่ยมีการออกแบบโดยคาโตซังนะคะ คาโตซังซึ่งเป็นสถาปนิกคนที่มีชื่อเสียงในญี่ปุ่น ออกแบบสนามในญี่ปุ่นต้องบอกว่าเยอะมากนะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงพอสมควรในการออกแบบสนามกอล์ฟที่ญี่ปุ่น
ครับครับ อืม
นะคะ สนามแรกสนามแคนยอนก็จริงๆเราสร้างมาเพื่อเป็นสนาม Championship Course นะคะเป็นสนามที่ใช้สำหรับการแข่งขันในระดับ
ครับ
World Class ว่าอย่างนั้น
อืม
สนามที่สอง สนาม Lake Course นะคะ เป็นสนามที่เราสร้างมาเพื่อการเล่นที่ friendly มากขึ้นนะคะ
อืม
มันอาจจะไม่ได้ยากเท่าสนามแคนยอนแต่ว่าเล่นก็สนุก
ฝั่งแคนยอน ครับ อืม
นะคะ สนุกว่าก็ ก็มันจะเป็นคนละแบบนะคะคนละแบบ
ซึ่ง character แตกต่างไปอย่างชัดเจนมาก
แตกต่างกันอย่างชัดเจนมาก อย่าง อย่างของ character ของที่แคนยอนก็จะเป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรแล้วก็แคบมาก
ครับ แคบมากเลยครับพี่
แล้วก็ อ่า ในส่วนของแฟร์เวย์ที่แคบด้วย แล้วก็ในส่วนของ
ดีไซน์ Angulation ต่างๆครับ
ดีไซน์ angle อะไรพวกนี้ที่มันจะทำให้การ การเล่นนะคะยาก
อืม
แล้วก็ในส่วนของกรีนด้วย เพราะว่ากรีนก็จะมี contour ที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็
ครับ
เป็นกรีนที่ค่อนข้างที่จะ tricky พอสมควร
ครับ
แล้วเวลาอ่านลายจะเวลาปักหรือย้ายธงหรือเปลี่ยนตำแหน่งการเล่นอ่ะ เกมมันก็จะเปลี่ยนไปเหมือนกัน แต่ในส่วนของ
อืม
Lake นั่นน่ะ Lake ก็มีความยากเหมือนกันพอสมควรนะ
ครับ
ถึงแม้สนามอาจจะไม่ได้ยาวมากนะคะ แต่ว่า layout ที่มีแต่น้ำทุกหลุมอ่ะ
อืม
มันก็ค่อนข้างจะเป็นอุปสรรค เพราะว่าทั้ง สิบแปด หลุมอ่ะ มีน้ำอยู่ประมาณสัก สิบหก หลุมพี่ว่านะ มีกับทุกหลุมเราถึงเรียกว่าเป็น Lake Course นะคะ
Lake
แล้วก็กรีนของ Lake ก็ยากเหมือนกันในบาง
ครับ
บางหลุมเนาะ มันเพราะว่ามันเป็นเหมือนสนามภูเขาอะ Lake แล้วก็ผสมกับน้ำด้วย
อืมๆ ครับ
มันก็เลยยากถึงมันก็เป็นคนละ
อืม
feel
ต้องบอกจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสเล่นทั้งสองสนามแล้วแล้วก็ค้นพบว่าสิ่งที่พูดไปเมื่อกี้ไม่ได้เกินจริงเลย
ค่ะ
บางคนคิดว่าเล่นฝั่ง Lake แล้วเนี่ยสกอร์โอ้วันนี้ตี even par สมมุติตี even par คาดหวังว่าพรุ่งนี้ตีแคนยอนปั๊บเราก็คงจะฝีมือคงที่แต่นู่นโดดไปเก้าสิบอะไรอย่างงี้
ถูกค่ะถูก
ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์เลย
ไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์
<chuckles>
เพราะว่า พี่ทัศน์เองเล่นเล่นแคนยอนก็เคยออก ห้าสิบ กว่าอยู่นะคะ ก็วันนั้นก็กินข้าวทานข้าวเย็นไม่ลงเหมือนกัน พอสมควรว่าเราก็เป็น serious golfer เนาะเราออกห้าสิบ
ครับ อืม
กว่าก็รู้สึกว่าพรุ่งนี้ไปเล่นอีกทีได้ไหม อะไรอย่างเงี้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับ
คาใจ
กับเกมเรามันมันคาใจ
เพราะฉะนั้นคน
ก็เป็นเสน่ห์ของแคนยอนที่พอเล่นแล้วเราเราอยากเอาชนะมันอยากให้กลับมา
อา
อันนี้ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของเขาค่ะ
อา อาถูกต้องเลยครับ ทีนี้ขออนุญาตพูดถึงของเรื่องของ condition เรื่องของการ renovate แล้วก็แผนดำเนินการในอนาคตหน่อยว่า สมมุติว่าล่าสุดเนี่ยเราทราบแล้วว่าฝั่งแคนยอนเนี่ยเคยปิดไปเป็นปีเลย เพื่อพลิกโฉมใหม่
อ่า
เรื่องของ condition
ค่ะ คือต้องเรียนว่าตอนที่พี่ทัศน์มาก่อนที่พี่ทัศน์จะย้ายมาทำงานที่เนี่ยเคยมามีโอกาสได้เล่นก่อนที่จะย้ายมามาทำงานที่เนี่ย
ครับ อืม ครับ
ก็คือสนามค่อนข้างจะ drop พอสมควรเพราะว่าจากเมื่อเมื่อ compare กับตอนเราเด็กๆที่เรามาเล่นอะเนาะตอนนี้มันก็จะ
อาๆใช่ครับ
drop พอสมควร จากนั้นก็ก็ก็คุณประพันธ์นะคะ chairman เขาก็มีโครงการที่จะ
ครับ
renovate แคนยอนเพราะว่าอยากจะพลิกฟื้นสนามให้มาเป็นสนามที่เคยดังในอดีตตามนโยบายของคุณประพันธ์
อืม
chairman เราก็คือ the new legend begin
Begin
เพราะว่าสนามสนามแคนยอนก็ต้องถือว่าเป็นสนามที่เป็น legend
ครับ
ตัวหนึ่งทีนี้เราพอดีเรามองเห็นความสำคัญของ core product ก็คือตัว Canyon Course เราก็เลยอยากจะให้ตัวสนามกอล์ฟแคนยอนเนี่ยกลับมามี condition ที่เหมือนเดิมในอดีต ฉะนั้นเราก็เลยมีการเปลี่ยนหญ้านะคะก็คือเปลี่ยนหญ้าแท่น tee off เปลี่ยนหญ้าแฟร์เวย์
อืม
แล้วก็เปลี่ยน surround green แล้วก็กรีนด้วยแล้วก็นอกจากนั้นเราก็จะมีการเปลี่ยนตัว
ครับ
irrigation นะคะแล้วก็ตัว
อืม
main pipe ทั่วทั้งสนามคือระบบการให้น้ำทั้งหมดทั้ง
ครับ อืม
สิบแปด หลุมเลย
อืม
นะคะ ก็ถือว่าเป็นการรื้อเลยแหละแต่ว่าก็ยัง
ครั้งใหญ่เลย
base ที่ layout เดิมเราไม่ได้ไปเปลี่ยนอะไรกับความเป็น
อืม ครับ
layout เดิมของเขามากนะคะ
ครับ อืม
นะคะ เปลี่ยนนิดหน่อยแต่ไม่ได้เปลี่ยนทั้งหมด
ครับ เรื่องเพราะส่วนใหญ่เน้นเรื่อง condition ให้กลับมาสมบูรณ์เป็นระดับแชมเปี้ยนชิพจริงๆให้ได้มากที่สุด
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะจริงๆต้องบอกว่าภาพจำของคนเราเหมือนกับนักกอล์ฟที่เล่นกอล์ฟมาเกิน ยี่สิบ ปี อย่าง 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 อย่างผมอะนะครับ ก็คือต้องบอกว่า Canyon Course ต้องเป็นหนึ่งใน book ที่ต้องมาติ๊กอะ
มันต้องติ๊ก มันต้องมา
<chuckles>
อะไรอย่างเงี้ย ในโปรแกรมสมมุติว่าเป็น
ใช่
three day two night หรือสามราวเลยมันต้องหนึ่งในนั้นมันต้องมี
ครับ อืม อืม
Canyon Course นะคะ
อืม
ว่ามันถ้ามาภูเก็ตเราจะต้องมาตีสนามนี้นะคะอันนี้ก็ก็อยากจะให้มันเป็นแบบนั้น
อืม ๆ ครับ
นะคะใช่
อืม ๆ นี่เราเริ่มกลับมาเรื่อย ๆ แล้ว ทีนี้เราถ้าเกิดพูดถึงกลุ่มคนหรือว่าลูกค้าส่วนใหญ่ที่เขามาเล่นที่ Blue Canyon นะครับพี่ทัศน์ว่าจริงแล้ว target group ของเราหรือว่าคนที่สนใจและเล่นกับเราเป็นประจำส่วนใหญ่คือคนกลุ่มไหนประเภทไหนครับ
คือจริง ๆ แล้วอะค่ะ เรามองทุกตลาดนะคะมองทุกตลาดแต่ว่าเราจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตลาดภูเก็ตน่ะมันเป็นตลาดของ
อืม
international market จริง
ครับ
ๆ เพราะว่าของภูเก็ตเองอะด้วยความที่ตัวภูเก็ตเองเป็นเป็นอ่า
ครับ
destination ของ tourist เนาะ
ครับ
ฉะนั้นน่ะคนนักกอล์ฟที่มาจากทั่วโลก
อืม
ว่าว่าแบบนั้นเลยว่าทั่วโลกคือเป็นเป็นตลาดของเราคือ
ครับ
บอกได้เลยว่าเป็น international market แต่ว่าเราก็ให้ความสำคัญกับนักกอล์ฟ local นะคะเช่นนักกอล์ฟที่เป็น
ครับ
อ่าไทยไทยเลสเนี่ยเราก็มีราคาพิเศษ เพราะปกติอะคือสนามอื่นอาจจะไม่มีเนาะเราให้คนไทยได้มีโอกาสมาเล่น
อืม ครับ
เพราะบางคนบอกว่าอุ้ยบลูแคนยอนแพงจังราคาฝราคา
อืม อืม ราคาฝรั่งอืม
ฝรั่งอะไรเงี้ยไม่ใช่นะคะก็เราก็มีราคาสำหรับคนไทยด้วย
ครับ
นอกจากนั้นสำหรับข้าราชการด้วยเห็นไหมคะเรามีราคาราชการด้วย
อืมอ๋ออืม
เพราะว่า
ครับ
เราคือเน้นเน้นทุกตลาดจริงๆเน้นเน้นทุกตลาดแต่ว่านักกอล์ฟส่วนใหญ่มาจาก
อืม
international market นะคะ
อืมอืม เพราะแน่นอนเวลาเขา search สนามกอล์ฟที่เขาเริ่มมาเที่ยวเมืองไทยมาตีกอล์ฟแล้วมาที่ภูเก็ตอ่ะ
อืม
แน่นอนว่ามันก็ขึ้นใน bucket list ของเขาอยู่แล้ว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
และตอนนี้ condition ทุกอย่างเพียบพร้อมในการที่เขาให้มา challenge ตัวเองหรือว่าให้มาติ๊กถูกในหนังสือเล่มนั้นเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เราพูดถึงหลักการ พี อาร์ ของสนามครับ เพราะว่าหลังๆมาผมเห็นว่า Blue Canyon host รายการระดับทวีป รายการระดับโลกเยอะมาก
ค่ะ
สองปีติดต่อกันแล้วที่มี เค แอล พี จี เอ และเร็วๆนี้จะมีตัว Annika Sorenstam มาที่นี่อีก
จริงๆเราจริงๆนายนายคุณประพันธ์เริ่มตั้งแต่แกปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะหลังหลังหลังโควิดแกก็มีของ
ครับ อืม
Asian Tour
ครับ อืม
Blue Canyon Championship
อืมอืม
นะคะที่ร่วมกับ Asian Tour เนาะอันนั้นเป็น
ครับ International Series ด้วยนะอืม
เอ่ออันนั้นเป็นของผู้ชายแมตช์แมตช์ผู้ชายแต่ด้วยความที่ต่อมาปีต่อมาเราก็เซ็นสัญญากับอ่า
ครับ ครับ อืม
เค แอล นะคะทำ
อืม
เค แอล พี จี เอ ที่ Blue Canyon ซึ่งเราเซ็น
ครับ
สาม ปีของ เค แอล เองก็จะเป็นแมตช์โปรของผู้หญิง
ครับ
ทีนี้ด้วยความที่เราก็โฟกัสผู้หญิงด้วยเราก็เลยแล้วก็เยาวชนเราก็เลยมีการเริ่มคุยกับอเนก้าแล้วปีเนี้ยสัปดาห์หน้าเนี่ยเราก็จะมีละมีอนิก้าโซเลนซัมซึ่งเป็นแมตช์ junior ที่เป็นของผู้หญิงนะคะ
ระดับโลกเลย
ระดับโลกเลยใช่ใช่
ครับ ซึ่งอันนี้คือเรียกว่าทำให้ชื่อเสียง Blue Canyon กระจายออกไปด้วยเวลาระยะเวลาที่บอกต้องเรียกว่าสั้นเนาะสั้นแล้วก็ออกไปในภาพกว้างมากๆ เพราะว่า
ใช่ค่ะ
ถ่ายทอดสดออกไปทั่วประเทศ
ค่ะก็ก็อย่างของ เค แอล เราก็จะมีถ่ายทอดสดผ่าน
อืม
True Vision นะคะแล้วก็ของอ่า
ครับ
K อ่าที่ประเทศเกาหลีเราก็ผ่านทาง เอส บี เอส Golf ซึ่ง เอส บี เอส Golf นี่ก็มีคน follow หรือดูของคนเกาหลีเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยครับ
โอ้ ครับ อืม
ก็ awareness แล้วก็แล้วแถอ่านางใน True เนี่ยก็เราก็มีลิงก์ที่เขาสามารถดูติดตามได้
อืม ครับ
ของในประเทศในเอเชียถูกไหมคะใช่
อาใช่ครับ ๆในประเทศเพื่อนบ้านด้วยเช่นกัน
ใช่ค่ะ
ที่พอมาถึง Anika ปั๊บมี live streaming เอาอีกแล้ว เรากระจายออกไปใน broadcast ในวงกว้างอีกแล้ว
ใช่
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าการที่ Blue Canyon host รายการใหญ่ๆลักษณะนี้แน่นอนว่าอย่างแรกชื่อเสียงสนามกระจายออกไป เราทำให้คนทั่วไปรู้จัก เค แอล พี จี เอ มากขึ้น เค แอล พี จี เอ ต้องบอกว่าเป็นแหล่งผลิตนักกอล์ฟออกไปสู่ระดับโลกค่อนข้างเยอะ
ใช่ค่ะตอนแรกที่เรา consider เค แอล พี จี เอ อ่ะเพราะว่าอะไร
ครับ
เพราะว่าจริงๆในทัวร์บ้านเขาอ่ะมีทั้งหมดประมาณร้อยกว่าทัวร์เลยนะหมายถึงว่าเยอะมากคือเอ่อนักกอล์ฟเกาหลีซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเขาจะอยู่ในพวก
เยอะมาก ย่อยๆๆลงมา
top ของ แอล พี จี เอ นะมีหลายคนมากๆที่ย้ายไปย้ายกลับบ้านเพื่อจะมาเล่น
ครับอืม อืม อืม
เพราะบางทัวร์ของ เค แอล เนี่ยมี prize money อ่ะเทียบเคียงได้กับ
แอล พี จี เอ ทัวร์บางรายการเลยครับอืม
L ก็ก็บางรายการเนาะเขาก็เลยเออมันมาเล่นที่บ้านเขาดีกว่าโดยปกติแล้ว
ครับ
main main tour เขามีประมาณ สาม สิบสอง หรืออะไรเงี้ย
ครับ
ทัวร์แล้วก็
ครับ
มี main อ่าทัวร์รองเขาอีก
อืมอืม
อีกจำนวนหนึ่งแล้วก็มีอ่าคิวไหมคิว
ครับ มีคิวด้วยครับใช่ครับอืม
มีคิวด้วยก็รวมทั้งหมดประมาณร้อยกว่าทัวร์ใน
อืม
ในหนึ่งปีนะคะต่อหนึ่งปีนี่คือแบบก็มองภาพว่าตลาดเขาก็เป็นตลาดที่ค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะคะ
อืม อืม อืม
อืมใช่ค่ะ
แล้วจริงๆก็ต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งในบันไดที่เรานำขนส่งนักกอล์ฟไทยเนาะย้ายตลาดไปฝั่งนู้น เสร็จปั๊บมันก็อีกหนึ่งบันไดทางเชื่อมออกไปสู่ระดับโลกเช่นกัน เพราะฉะนั้นรายการ เค แอล พี จี เอ ที่ Host Blue Canyon เนี่ยผมว่าเป็นหนึ่งตัวที่จะผลักดันนักกอล์ฟไทยไปสู่ระดับโลกด้วย
ถูกต้องค่ะเพราะว่าคือคือเราเราก็อยากจะให้มีเวทีสำหรับนักกอล์ฟผู้หญิงไทยมากขึ้นเวทีที่หมายถึงว่าเราเวทีที่จะได้ไปแข่งขันกับอ่านักกอล์ฟที่ฝีมือดีแล้วก็เก่งๆอ่ะเออมันจะได้ทำให้นักกอล์ฟในบ้านเราอะค่ะมันมีการพัฒนา
อืม ครับ อืม ครับ ครับอืม อืม ตัวเอง
ตัวเองเพราะว่าอ่าเพราะว่ามันมีแรงจูงใจก็คือเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ครับ ครับ
prize money หรือว่าเรื่องของชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าจริงๆเราเริ่มของ
อืม ครับ ครับ
เค แอล พี จี เอ เราเริ่มตั้งแต่อ่าปีที่แล้วเราเริ่มที่หก หกแสนห้าหมื่นเหรียญ
ครับผม
นะคะปีนี้เราเพิ่มเป็นแปดแสนเหรียญนะคะก็ยังมีความหวังว่าอยากจะเพิ่มขึ้นอีกนะคะแต่ก็ต้องดูเรื่อง
แปดแสน ครับ อือฮึ
sponsorship หรืออะไรหลายๆอย่างที่ผู้สนับสนุนก็ก็นั่นแหละก็อยากฝากหลายๆภาคส่วนนะคะของของไทยหรือของรัฐบาลหรืออะไรก็แล้วแต่หรือการกีฬาให้อาจจะจะจะรบกวนช่วยมาดูตรงนี้เพราะว่าจริงๆแมตช์ที่เราจัดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น
ครับ ครับ
เค แอล พี จี เอ หรือ Anica มันเป็นการส่งเสริม
อืม
อุตสาหกรรมกอล์ฟในประเทศไทยนะจริงๆแล้วก็เราอยากให้ภาครัฐหันมาดูแล้วก็สนับสนุนตรงนี้นะคะใช่
อืม ครับ อืม อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอย่างที่พี่อยากจะเสริมก็คือว่าไม่ใช่แค่เรื่องของการพัฒนาวงการกอล์ฟมันเป็นการสร้างรายได้ให้กับประเทศซึ่งชุมชนด้วยแล้วก็อย่างสมมติหัวหนึ่งที่เข้ามาในในภูเก็ตอะค่ะนักกอล์ฟหนึ่งท่านอะยอด
ชุมชนด้วยอืม ครับ
spending เขาอะ
อืม
มันเยอะมากในสัปดาห์นั้นอะคือ
ครับ อืม
ก็หลายบาทอะค่าโรงแรมอะไรก็หลายบาทถูกไหมคะ
ใช่ ถ้านักกอล์ฟเข้ามา เขามาก่อนนานอยู่แล้ว
ใช่ มาก่อนแล้วก็มากับครอบครัวด้วยมาผู้ติดตามอันเนี้ยอยากอยากให้มองการเป็นตรงนี้ของนักกอล์ฟด้วยอะค่ะ
ครับ อืม อืม ครับ
นะคะ
อืม ที่เราพูดถึงเรื่องของ Blue Canyon กันต่อครับพี่ทัศน์ว่าทำไมพี่คิดว่า ณ ปัจจุบันเนี้ยทำไมคนถึงจะต้องกลับมาเล่นที่ Blue Canyon อีกครั้งหนึ่งครับ
ก็เราต้องบอกว่าเรานำประสบการณ์
อืม
Championship Course กลับมาอีกครั้ง
ครับ อืม
คือมันอาจจะหายไปนานแล้วอะก็อยากให้ทุกคนลองกลับมากลับมาทดสอบเนาะทดสอบความ
ครับ
challenge ใหม่ของ challenge ของตัวสนามเองซึ่งเราอยากนำเสนอแหละ
ครับ
ตัวตัวไม่ว่าจะเป็น condition ตัว layout ที่มัน challenge อะไรอย่างเงี้ยอยากให้กลับลองมากลับมาเล่นดู
ครับอืม อืมอืม
นะคะว่าใน condition ใหม่ของเราอ่ะมันเป็นยังไงบ้างนะคะ
อืม ซึ่งการผมคิดว่าคำว่าตำนานความ history อันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราใช้เงินซื้อไม่ได้เลยตลอดมาที่ผ่านมา การเล่นสนามเดียวกันกับที่ไทเกอร์วูดเคยมาเหยียบ เอลส์เคยมาเหยียบหรือว่านักกอล์ฟระดับโลกเคยมาเหยียบเรามา step เดียวกับ step ของเขาช็อตเดียวกันกับเขาที่เห็นในทีวีน่ะมันคือเรื่องที่หาซื้อไม่ได้
หาซื้อไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันมันมันสิ่งที่เราคุณจะสัมผัสได้ก็คือ experience
ครับ
คุณมา experience ที่นี่
อืม
อ่ากับสิ่งใหม่
อืม
ๆ ของเรา มันมันมันมากกว่าสิ่งที่คุณจ่ายไปอ่ะบางทีมันมันมากกว่าเขาเรียกว่ามากกว่าอะไรมากกว่าสิ่งที่คุณ
ครับ อืม อา invest ลงไปอะไรอย่างงี้มันได้มากกว่านั้นทั้งเรื่องของสภาพจิตใจเรื่องของประสบการณ์เรื่องของความภูมิใจครั้งในชีวิตนะครับ
invest ลงไป ค่ะ อ่ะ
ต้องบอกว่าวันนี้ค่อนข้างครบมากเลยแต่เดี๋ยวจะมีเทปต่อไปที่ขออนุญาตพาแฟนๆรายการเนี่ยไปชมจริงๆเลยว่า condition ข้างล่างเป็นยังไงบ้างครับปัจจุบันนี้ทั้งสองฝั่งเลยครับวันนี้ขอบคุณพี่ทัศน์มากนะครับ
ครับผมได้ครับ ได้ค่ะ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ใครก็ตามนะครับผ่านไปผ่านมานะครับหรือว่าตั้งใจจะมาที่นี่ลองเช็คแพ็กเกจดูดีเช็คราคาดีแพ็กเกจมีเยอะมากมายในเพจ Facebook ของ Blue Canyon นะครับรวมถึงความเป็นตำนานที่ทุกคนพลาดไม่ได้โดยเด็ดขาดที่นี่จะมีจุดบอกเสมอว่าตรงนี้ไทเกอร์วูดเคยตี on ตรงนี้ตรงนี้ไทเกอร์วูดเคยชนะรายการนี้จาก approach ตรงนี้มาลองดูครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างครับที่ Blue Canyon ครับ